เมื่อคนเงียบอยากรัก จากใจคนเงียบที่มีความรู้สึกดังกว่าคำพูด เรามักถูกเข้าใจผิดว่าเป็นคนไม่อินกับความรัก เพราะไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยแสดงออก แต่ความจริงคือ คนเงียบอย่างเรารู้สึกมาก แค่ไม่พูดออกมาทั้งหมดเท่านั้นเอง เวลาคนเงียบแอบชอบใครสักคน เราจะไม่ได้วิ่งเข้าไปบอกว่า ชอบเธอนะ แต่เราจะจำได้ว่า เธอชอบกาแฟไม่ใส่น้ำตาล จำได้ว่า เธอเหนื่อยจากการประชุมวันไหน และเธอพูดถึงแมวของเธอชื่ออะไร ความรักของเราแสดงออกในรายละเอียดเล็กๆ ที่คนอื่นอาจไม่ทันสังเกต เราคิดเยอะมากกว่าที่เราพูด เราวนคิดอยู่นานว่าจะส่งข้อความนี้ดีไหม จะชวนออกไปกินข้าว จะดูจู่โจมหรือเปล่า กลัวไปหมด แต่ก็อยากลองดูสักครั้ง เราอาจไม่กล้าบอกรัก แต่ความเงียบของเรามีคำว่าแคร์อยู่ในนั้นเสมอ เรากลัวการถูกรู้สึกว่าน่ารำคาญหรือไม่ชัดเจน เพราะเราเงียบ บางครั้งเลยกลัวว่าความรู้สึกจะไปไม่ถึง กลัวถูกเข้าใจผิดว่าไม่จริงจัง ทั้งที่ในใจคือความตั้งใจแบบ100%เต็ม แต่เมื่อคนเงียบรักใครสักคนจริงๆ เราจะซื่อสัตย์ อ่อนโยน และใส่ใจ เราจะฟังคุณโดยไม่ตัดสิน เราจะจำสิ่งเล็กๆที่คุณลืมไปแล้ว เราจะอยู่ข้างคุณ แม้ในวันที่คุณไม่อยากพูดอะไรเลย เพราะเราเข้าใจดีว่า บางครั้งแค่การมีใครอยู่ตรงนั้นเงียบๆก็พอแล้ว ความรักของคนเงียบ อาจไม่ได้เร้าใจเหมือนหนังรัก แต่มั่นคง อบอุ่น และลึกซึ้งเกินคำพูด และถ้าคุณเงียบ แต่กำลังอยากรักใครสักคนอยู่ อย่ากลัวที่จะรู้สึก เพราะแค่คุณรู้สึก คุณก็กล้ามากพอแล้ว ลองเม้นต์มาหน่อยสิว่า เคยแอบชอบใครแบบเงียบๆแล้วเขารู้ตัวไหม หรือมีอะไรอยากบอกในใจที่ยังไม่เคยพูดออกไป เพราะที่นี่คือ Introvert's Diary พื้นที่ปลอดภัยของคนเงียบที่มีอะไรจะเล่าเสมอ